สวัสดีค่ะ In on at TV กับแปมปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ ทุกวันนี้เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์กันเยอะเชียวค่ะ ทั้งไวรัสเรียกค่าไถ่หรือแม้แต่เว็บไซต์ต่างๆ ก็โดนเจาะระบบ วันนี้แปมก็เลยมีเรื่องความปลอดภัยในชีวิตออนไลน์มาแนะนำกันค่ะ เดี๋ยวนี้อาชญากรออนไลน์หรือแฮกเกอร์ก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีการจัดตั้งถึงเป็นระดับองค์กรหรือร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ มีกองกำลังนักรบไซเบอร์ที่พร้อมจู่โจมได้ตลอดเวลา จ้องปล่อยมาแวร์ตัวร้ายออกมาทุกวัน ที่ผ่านมาเราหาทางป้องกันกันสารพัดวิธี ทั้งติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส แล้วก็ยังมี firewall ที่ทำหน้าที่เป็นกำแพงกันสิ่งแปลกปลอมที่อาจทำร้ายคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ก็อาจจะหละหลวมกันไปหน่อย สั่งปิดการทำงาน เพราะอยากจะออกไปโลด
Window,
แล่นได้ทุกที่ทุก
click System and Security, and then click Windows Firewall.
เว็บไซต์ก็เหมือนทุบรั้วบ้านทิ้งดีๆ นี่เองละค่ะ
On the left pane,
หากเปิดไว้ ถึงจะรำคาญหน่อย
click Turn Windows Firewall on or off.
แต่ก็กันคนประสงค์ร้ายได้นะ คะ
Select the radio button next.
เมื่อเข้าสู่ยุคที่ระบบ Cloud Computing เข้ามามีบทบาทให้ฝากไฟล์ไว้บนอินเทอร์เน็ตได้อย่าง Dropbox OneDrive หรือ
คลาวด์มีประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจในโลกยุคใหม่เป็นอย่างมาก ทำให้หน่วยงานและ
Google Drive มาเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยลดความเสี่ยงของข้อมูลหรือไฟล์งานเสียหาย จากการที่คอมพังหรือโดนไวรัส และยังมีพื้นที่ให้ฟรี หรือจะเช่าความจุเพิ่มก็ได้ตามต้องการ และก็มีแค่ username และ password ก็เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยค่ะ
นั้นเนี่ยคลาวด์เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการสำรองข้อมูลให้กับลูกค้านะครับแทนที่เราจะสร้างซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เองเซตระบบเองนะครับแล้วเราต้องซื้อระบบสำรองข้อมูลนะครับอีกเท่าตัวหนึ่งมา ระบบคลาวด์เองมันจะทำการ automate นะครับในเรื่องของการสำรองข้อมูล
ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าคลาวด์ถึงจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงได้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างค่ะ ทางที่ดีควรศึกษาเงื่อนไขการใช้งาน และเลือกสิ่งที่จะทำงานบนคลาวด์ให้เหมาะสม
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดว่าอะไรที่มัน sensitive มาก คุณต้องเก็บไว้เอง แต่อะไรที่มันแบบอีเมล เว็บไซต์อะไรที่มันแบบ พอได้อะนะเราดูแล้วมัน cost benefit มันดีกว่า แล้วต้องไป cloud ก็ต้อง go
การป้องกันในยุคไซเบอร์แบบนี้จริงๆ ก็ควรเริ่มจากพฤติกรรมการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตของเรานี่แหละค่ะ หลีกเลี่ยงการเข้าเว็บที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ควรดาวน์โหลด หรือติดตั้งโปรแกรมเถื่อนลงบนคอม หรือแม้แต่การใช้thumb drive ที่ไม่รู้แหล่งที่มา และควรสำรองข้อมูลหรือไฟล์งานสำคัญๆไว้ภายนอกที่ห่างจากการเชื่อมต่อเครือข่าย กันไว้ได้ก็ดีค่ะ ยุค Internet of Things แบบนี้อุปกรณ์ต่างๆ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและสื่อสารกันเองเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เจอดีก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าเจอร้ายล่ะคะ ทางที่ดีเราควรกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ